สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ Senior Sales ที่บริษัทเพชรยนต์ แล้ววันนี้เราอยู่กับช่อง รถมือ 2 คุณภาพดีเสรีไทยนะครับ วันนี้ผมพามาชม Honda HR-V เข้าใหม่กันบ้างดีกว่านะครับ ใครที่รอรุ่นนี้อยู่นะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น 1.8 EL นะครับ รถปี 2021 นะครับ คันนี้จะเข้ามาเป็นสีบรอนซ์ลูน่านะครับ สีบรอนซ์เงิน นะครับ สวยเลยคันนี้เลขไมล์แค่ 80,000 โลด้วยนะครับ ไมล์น้อยมือเดียวนะครับ ใครที่หา Honda HR-V ตัวโฉมนี้อยู่นะครับ ตอนนี้เอามีเข้ามาแล้วคันล่าสุดเป็นสีบรอนซ์เงินไมล์80,000 โลนะครับนะใครสนใจก็ติดตามรายละเอียดเต็มๆของคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับใครออกรถได้บ้างค่างวดเท่าไหร่ติดตามกันให้จบเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดทั้งภายนอกภายในนะครับ ส่วนตัวรถคันนี้เดี๋ยวพอรีวิวเสร็จเอาไปปรับสภาพนะครับ เอาไปตรวจสอบคุณภาพตัวรถต่างๆนะครับ แล้วก็ออกใบเซอร์ให้นะครับ ในส่วนของตัวรถ และในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับ วันนี้ผมอยู่กันที่สาขาใหญ่เสรีไทย 68 ก็จริง แต่ผมมีโปรโมชั่นนะขยายระยะเวลานะครับ ในส่วนของตัวส่วนลดค่าใช้จ่ายวันรับรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวส่งรถสไลด์ฟรีนะ ใครที่ออกรถกับผมนะครับ ผมให้เลยนะ ส่วนลดแล้วก็ส่งรถสไลด์ฟรีนะครับ อันนี้ถึงสิ้นเดือนสิงหานะครับ ฉลองเปิดสาขาใหม่สุวินทวงศ์นะครับ คันนี้ก็ได้นะ ใครที่ออกรถกับผมเนี่ยผมจัดให้เลยนะครับสำหรับเงื่อนไขโปรโมชั่นต่างๆ และรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ยังคงเดิมครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ แล้วก็ราคาคันนี้ก็เปิดอยู่ที่ 619,000 บาท ซึ่งถูกจากป้ายแดงลงถึง 440,000 เลย ผ่อนสบายครับ 10,000 บาท รายได้ 20,000 ขึ้นไปจบคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำสำหรับคันนี้นะ ใครที่ฟังรายละเอียดเบื้องต้นแล้วสนใจนะครับ ดูให้จบครับ บอกเลยว่ารายละเอียดคันนี้สวยนะ ป้ายทะเบียน 4177 นะครับ มีคันเดียว นะ เข้ามาเป็นสีบรอนซ์นี่คือคันแรกที่เข้ามาเลยนะ ที่เป็นสีบรอนซ์ลูน่านะครับ รุ่นนี้สวย เดี๋ยวล้างขัดสีออกมาเงางามเหมือนใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสภาพตัวรถภายนอกภายในกันดีกว่านะครับ ภายในก็สวย ภายนอกก็สวยนะครับ ไฟหน้าตัวรุ่นนี้นะครับ เรียกได้ว่าเขาให้มาเหมือนกับตัวรุ่น RS เลยนะครับ คือไฟหน้าเป็น Full LED นะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบ แต่ว่าไฟตัดหมอกของโฉมนี้ยังเป็นดวงกลมอยู่นะ ยังไม่ได้เป็น LED นะครับ แต่ก็สวย เอาจริงๆไฟ LED เดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ต้องเปิดไฟตัดหมอกก็ได้ คมชัดมาก นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียม ช่องดักลมจะเป็นสีดำเงา นะสภาพฝากระโปรงครับ ไม่มีรอยบุบ รอยลักยิ้ม อะไรพวกนี้ไม่มีเลย นะครับ การตกแต่งสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ เขาจะเป็นสีโทนเดียวทั้งหมดเลย นะ จะไม่เหมือนตัวรุ่นกลางนะครับ หรือรุ่นเริ่มต้นก่อนหน้านี้นะ ที่จะเป็นตกแต่งขอบเป็นดำด้านอะไรพวกนี้ แต่นี้เขาเป็นสีเดียวกันหมดคือสีบรอนซ์ลูน่า นะครับ ทั้งคัน นะ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะอย่างกระจกบานหน้านะครับ นี่ โลโก้ Honda ติดอยู่ครบนะครับ ภาษีถึงพฤษภา 69 อีกต่างหาก อันนี้คือต่อกันไว้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ หลังคาไม่มีบุบไม่มีกระแทกนะ แล้วก็คิ้วกันสาดมีให้ครบ มี Honda Lane Watch มาด้วยนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการมองมุมอับสายตาด้านข้าง เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวฝั่งซ้าย จอจะแสดงขึ้นที่จอกลางของเรา จะให้เห็นรถมุมอับสายตาได้นะ อันนี้มีมาให้นะ ในส่วนของตัว Honda Lane Watch นะครับ แล้วก็ยังได้มือจับที่เป็นโครเมียมนะครับ keyless นะครับพกกุญแจอยู่กับตัวกดปลดล็อกล็อกรถได้หมดเลย อันนี้สะดวกสบายที่เขามีมาให้นะครับ 619,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทเท่านั้นสำหรับ Honda HR-V คันนี้นะครับ ป้ายแดง1,49,000 159,000เหลืออยู่แค่เพียง 619,000 บาท และได้ส่วนลดในวันรับรถด้วยนะ ใครที่กำลังมองหา Honda HR-V ไว้ใช้งานนะครับ อยากได้รถสภาพสวยเกรด A และได้การรับประกันรวมถึงโปรโมชั่นต่างๆ อย่างจุใจนะครับ โทรหาผมได้เลย 098-446-5222 นะครับ ทีนี้มาดูล้อในส่วนของตัวสเปคล้อกันบ้าง HR-V นะครับเขาให้แม็ก 17 นิ้วทุกรุ่นย่อยมาเลย และลายล้อแม็กคันนี้จะเป็น two tone ด้วยนะครับ แม็ก two tone ยางโยโกฮาม่านะครับ คันนี้ได้ยางโยโกฮาม่าปี 2023 นะดิสเบรก4ล้อนะครับ อันนี้ให้มาเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวกันรอยนะ เป็นพลาสติกที่เขาติดมาให้ ทั้งซ้ายทั้งขวา มีทุกคัน ไม่ต้องไปแกะออกนะครับ อันนี้เขาติดมาให้เป็นพลาสติกหนาเลยแหละนะสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะ อย่างตัวสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับ เสาวิทยุ shark fin นะ กระจกบานหลังของเดิมครับ โลโก้ Honda อยู่ตรงนี้ มาพร้อมตัวเส้นไล่ฝ้า แล้วก็ตัวรุ่นนี้จะได้ไฟท้ายที่เป็น LED นะครับ จะเป็นแบบ tube นะ จะเป็นแบบเส้นแบบนี้นะ สภาพสวย มีกล้องถอยแต่ว่ายังไม่ได้มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ อันนี้ไม่ได้มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับออกรถกับผมนะครับ ผมติดเซ็นเซอร์ให้เลยนะ ได้ส่วนลดพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ เงื่อนไขนะครับ เป็นไปตามที่ทางบริษัทกำหนด แต่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะ ได้ทั้งกล้องมาแล้ว แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยจอดให้ด้วยคุ้มแน่นอนนะครับ เบอร์ติดต่อผมเบอร์เดิมครับ 098-446-5222 ID Line OAT 667 ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับ สเปคแบบนี้นานๆเข้ามาทีและไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้นสำหรับสีบรอนซ์ลูน่าคันนี้นะทีนี้เรามาดูภายใน การตกแต่งนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะ ภายในเขาจะเป็น two-tone เบาะเนี่ยเบาะหนังแน่นอนนะ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแอร์แบ็ก6จุดนะคอนโซล side airbag คนขับแล้วก็ม่านนิรภัยนะครับ แล้วก็ได้พวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction นะครับ multifunction มี cruise control Honda Lane Watch ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ แล้วก็การบุนุ่มนะครับ คอนโซลตรงนี้จะเป็นชิ้นงานพลาสติกขึ้นรูป แต่ตรงนี้จะเป็น soft touch มีโหมดการขับขี่แบบประหยัดพลังงานนะครับ Econ Mode มีมาให้นะ แล้วก็ จอกลางเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง นะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ผมสตาร์ทเครื่องแล้ว แล้วก็แอร์เย็นด้วยนะครับ มาดูเลขไมล์กันก่อนแล้วกันนะครับ เลขไมล์ 84,000 นะไมล์ 84,000 โล นะครับถือว่าน้อยนะ รถปี 21 22 34 25ถือว่าน้อยถือว่าน้อยปีละประมาณ 15,000 16,000 นะ แล้วก็จอพร้อมกล้องขนาด 6 นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธได้ปรับมุมมองการมองได้ในส่วนของตัวจอ นะครับตรงนี้นะแล้วก็เนี่ยการตกแต่งเห็นไหมครับตัวคอนโซล แอร์ก็เย็น Push Start Engine กุญแจ มีกุญแจสำรองนะครับหน้าตากุญแจ keyless เป็นแบบนี้มีกุญแจสำรอง เบรกมือไฟฟ้ามี auto brake hold มีกรณีที่รถติดไฟแดงเราใช้ตัวโหมดนี้ได้รถจะทำการเหยียบเบรกให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องปรับตำแหน่งเกียร์กลับไปอยู่ตำแหน่งตัว R หรือตัว P อันนี้คือข้อดีนะครับ และตัวกระจกนะครับ กระจกนี่มองหลังตัดแสงออโต้ เวลาขับขี่กลางคืนสะท้อนแสงให้อัตโนมัติเลย นะแล้วก็อย่างอื่นรายละเอียดก็ไม่มีอะไรแล้วครับนะ สำเนาเล่มรถมีนะครับตัว book service มี นะครับอันนี้เข้าศูนย์อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูนิดนึง ว่าเขาเข้าไปรอบถึงรอบไหน นะ เดี๋ยวลองมาดู เขาใส่ไว้หรือเปล่า นะครับ รอบที่เข้ารู้สึกว่าจะเป็นช่วงแรกเลย10,000 โล นะครับที่เหลือไม่ได้มีระบุแต่รถไม่น้อย 80,000 โล อ่ะโอเคนะครับสภาพตรงนี้คือจริงๆแล้วอ่ะนอกจากตัวประวัติของตัว ประวัติตัว เล่มที่ให้ดูเมื่อกี้เรามีการตรวจสอบตัวรถให้อยู่แล้วออกใบ cer ให้ นะครับว่าโครงสร้างต่างๆเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยตรงนี้นะครับโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นตัวเสา A ด้านหน้านะครับ หรือเสา B เห็นไหมครับตรงนี้โครงสร้างเดิม นะทุกอย่างที่เห็นเนี่ยตรงนี้เดิมหมดรถไม่ได้มีแบบไปเฉี่ยวชนอะไรหนักๆมาพลิกคว่ำไม่มีนะครับเม็ดอาร์คก็จะเรียงตัวกลมสวยแบบนี้ นะครับอันนี้ผมให้ดูนะเบื้องต้นนะครับ สภาพสวยตามนี้ครับ แผงประตูด้านข้าง นะแล้วก็คันนี้มันเป็นรถอเนกประสงค์ นะครับ คือความอเนกประสงค์ของเขาคือใครที่อยากได้รถที่แบบคล่องตัวคล่องตัวในที่นี้หมายถึงว่าเวลาเรามีกิจกรรมเช่นกระเป๋าเยอะอุปกรณ์ต่างๆเยอะแล้วถ้าใครเป็นนัก adventure ที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับการออกกำลังกายต่างๆนะรถพวกนี้อเนกประสงค์เบาะที่นั่งแถว2เนี่ยเขาจะพับได้เห็นไหมครับอันนี้เบาะที่นั่งแถว2นะแล้วเขาก็จะพับได้แบบนี้ ซึ่งมันเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้ นะครับมา3ท่านเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้พับเบาะปรับเบาะอย่างนี้ได้หมดเลย นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ย คันนี้ถาดท้ายเดี๋ยวผมดูให้อีกทีหนึ่งว่ามีมาไหม นะตัวถาดท้ายนะครับจริงๆก็มีวางถาดท้ายวางของแล้วเบาะเนี่ยมันสามารถปรับพับได้แบบ 100% ทั้งสองข้างเลยนะ นี่ผมให้ดูนะ เนี่ยสภาพเบาะโอเคนะครับให้ดูสภาพเบาะก่อนไม่ขาดนะครับ แล้วก็พับเบาะลงมาแบบนี้ นี่เพิ่มพื้นที่ได้เลย นะจริงๆมันปรับแบนราบได้ 100% นะตรงนั้นมันน่าจะติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ปรับได้ปกติไม่มีปัญหานะครับก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยเพิ่มการบรรทุกได้เยอะใครที่สายนักปั่นจักรยานก็เอาจักรยานพับขึ้นได้นะครับใครที่จะปูฟงปูฟู่ก็ปูได้เลยนะอันนี้คือความอเนกประสงค์นะครับในงบประมาณ 619,000 บาทนะครับใครที่หารถ SUV นะครับ5ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซินนะครับคันนี้ นะถังน้ำมัน50ลิตรเติมเต็มถังนี่อยู่กันประมาณสัก 1,400 1,500 นะถ้าเติม E20 นะเรทน้ำมันปัจจุบันนะอยู่ประมาณ 1,500 ถังน้ำมัน50ลิตร นะครับอัตราเร่งดีขับขี่สนุกนะเอาจริงๆแล้วสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับได้รถสวยเดิมแน่นอนนะครับโครงสร้างต่างๆที่เห็นตรงนี้ นะครับของเดิมหัวน็อตไม่ไขไม่ขยับ นะครับ นี่นะโครงสร้างเดิมหมดเลย นะครับ600,000 กว่าบาทผ่อน 10,000 บาทรายได้ 20,000 บาทเป็นเจ้าของ Honda HR-V ได้เลยนะใครที่อยากได้รถแนวนี้อยู่แล้วนะครับก็ โทรเข้ามานัดเข้ามาดูรถได้เลยนะครับผมอยู่เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะครับร้านเราเปิดทุกวัน นะมีโปรโมชั่นด้วยสำหรับคนที่ออกรถเดือนนี้ทั้งส่วนลดทั้งของแถมนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปคันนี้มีส่วนลดวันออกรถนะครับน้ำมันเต็มถังติดเซ็นเซอร์ท้ายให้ด้วย นะครับเอาไปเลยนะสำหรับคันนี้นะครับเงื่อนไขต่างๆนะครับเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดแต่บอกเลยว่ายังไงก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับนะนี่ให้ดูด้านหลังแล้วแต่ให้ดูด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับ ตัวเบาะ โอเคนะครับไม่มีฉีกขาดนะ ตัวเบาะเองไม่มีฉีกขาดนะครับสภาพตามนี้เบาะค่อนข้างตัวใหญ่เวลาขี่แล้วมันนั่งสบายเอาจริงๆนะสูง170 180นั่งได้สบายนะเพราะว่าผมใช้รุ่นนี้อยู่มันนั่งสบายขับขี่ทางไกลเก้าอี้มันตัวใหญ่ นะครับไม่สั้นนะตัวรองนั่ง นะครับแล้วก็ตัวแผ่นเพจตัวรถระบุอยู่ตรงนี้นะครับ เพจสีดำข้างเสาบี นะครับโอเครายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราไปล้างไปปรับสภาพเพิ่มเติมให้นะครับย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะครับ 619,000 บาทครับผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทเท่านั้นสำหรับ Honda HR-V 1.8 EL ปี 2021 คันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทกับรถเลขไมล์ 84,000 โลสนใจรีบโทรก่อนรถไม่อยู่นะครับก่อนติดจองนะรีบตัดสินใจเลยนะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับยังมีอีกหนึ่งจุดที่อยากให้ดูคือห้องเครื่องเดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพห้องเครื่องสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนมีชนหนักมาไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับก็โดยรวมคือจากสภาพที่ดูนะครับคือรถมันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาอยู่แล้วห้องเครื่องก็จะสภาพสมบูรณ์นะครับทั้งโครงสร้างทั้งอุปกรณ์ต่างๆในห้องเครื่องนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับคันนี้ 1.8 ลิตรนะครับ4สูบเรียงนะครับ16 วาล์วสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ141 แรงม้านะครับคันนี้ก็จะมาพร้อมกับถังน้ำมัน 50 ลิตรนะตัวรุ่นนี้นะ นะครับก็ถือว่าเป็นรถแนว SUV ที่น่าสนใจน่าใช้งานนะครับบอกเลยว่าขับขี่คล่องตัวตัวรุ่นนี้นะครับอัตราเร่งดีนะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับถ้าพูดถึงตัวอุปกรณ์นะครับยังไม่นับตัวโครงสร้างนะครับนี่ตัวกรองนะครับแบตเตอรี่นะก็พร้อมใช้นะครับกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์ยังคงสภาพสวยสมบูรณ์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านในตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของตัวหม้อลมเบรกนะครับอันนี้จะเป็นน้ำมันเบรก นะ กล่องควบคุมระบบ ABS นะครับจะอยู่ด้านข้างกับตัวท่อแอร์ตรงนี้ นะครับเนี่ยสภาพสมบูรณ์หมดเลยที่เห็น นะครับสายพานหน้าเครื่องทำงานปกติครับ นะแล้วก็พอเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันบ้างนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่ไขไม่ขยับ นะ โครงสร้างด้านในเห็นไหมครับ เดิมๆเลย แล้วพอเรามาดูนะครับ เบ้าโช้คเม็ดอาร์คตัวซีลพวกนี้ของเดิมหมดแผ่นเหล็กนะครับแผ่นประกบกันแบบนี้เลยอันนี้คือซีลเดิมจากโรงงานนะครับ เดิมๆมาแบบนี้ คานด้านหน้าสภาพสวยสมบูรณ์เหมือนกันนะอันนี้ตัวคานหน้านะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเม็ดอาร์คสปอตเม็ดอาร์คตัวหนังสือต่างๆยังเห็นอยู่คมๆชัดๆแบบนี้นะครับแล้วถ้าเรามาดูในส่วนของตัวแก้มตัวซอกด้านหน้าซ้ายกันบ้างนะครับเหมือนกันครับรายละเอียดตัวรถ สภาพสมบูรณ์เหมือนกัน นะรถไม่มีการเฉี่ยวชนหนักๆมาและหัวน็อตฝากระโปรงนะครับตัวฐานของฝากระโปรงเองก็สภาพสมบูรณ์ นะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยตัวฝากระโปรงเห็นไหมสติ๊กเกอร์ตัวเหรียญบาทนะครับตัวบาร์โค้ดติดอยู่ครบนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนอะไรต่างๆก็ยังติดอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวคันนี้ต้องไปปรับสภาพเพิ่มเติมนะรถมันเพิ่งเข้าร้านมายังไม่ได้ปรับสภาพแบบ 100% นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่กำลังรอ Honda HR-V นะสีเงินตัวนี้นะสีบลอนด์ลูน่านะครับคือเป็นสีของตัวรุ่นท็อปเลยสำหรับตัว 1.8 EL นะครับสีนี้ผมบอกเลยว่าสวยนะครับนะน่าสนใจมากกับรถเลขไมล์ 80,000 โลแล้วก็ราคาที่ประหยัดลงจากป้ายแดงไปเกือบ 500,000 นะครับ 619,000 บาทครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก 10,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะครับสนใจรีบตัดสินใจเลยนะครับมีคันเดียวและสีนี้สเปคนี้นานๆจะเข้ามาทีนะครับสนใจรีบโทรหาผมได้เลย 098 446 5222 ID Line OAT 667 ครับเบอร์นี้ติดต่อได้โดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับใครที่สนใจก็โทรนัดหมายวันเวลาเข้ามาดูรถคันจริงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับรถมือ2คุณภาพดีเสรีไทยนะครับช่องนี้จะอัปเดตรถลงเรื่อยๆนะครับทั้งลงเดี่ยวลงอัปเดตสต็อกอยู่เรื่อยๆไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยสนใจคันไหนทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ